ครับคุณผู้ชมนะครับ ไปดูตัวเลขหลวงปู่เคยเขียนเลขให้นะครับ ท่านเขียนแบบไหนนะครับคุณผู้ชม นะครับ เดี๋ยวไปดูกับพี่ทัศน์ดูนะฮะนี่ที่นอนพี่ทัศน์นะฮะโอ้โห
ดูครับข้างในโอ้ยเหมือนหนูเลยนี่
<laughs> ครับสู้ต่อครับโอ้โหเนี่ยที่นอน
6 ปีแล้วครับนี่นอนแบบนี้6
6 ปีเหรอ
ปีแล้ว
โอ้โหแบบนี้แหละปนมาก็เรียบร้อยใช่
ครับแบบนี้เลยคนมาก็ อย่างนี้แหละศิษย์หลวงปู่นอนแบบนี้แหละ
หลวงปู่จะชอบนอนแบบนี้รูด
ถ้าหลวงปู่ให้เมื่อไหร่ก็จะได้วันนั้น
หลวงปู่ยังไม่ให้หลวงปู่ยังให้อยู่แบบนี้แหละ
ให้อยู่แบบนี้ก่อน
ครับดูแลหลวงปู่
ก็ฝากฝันมาตลอด
อ่ะดูเลขหลวงปู่สวงใช่ไหมเนี่ย
มาตรงนี้ดีกว่า นี่ผมก็หลับตาเขียน หลับตาเขียน แล้วก็หลวงปู่ให้ดูกลับอย่างนี้ มันก็จะเป็น977หรือ971แต่มันออก 97ครับ
โอ้ อันนี้คือเลขหลวงปู่จะ
ครับเลขหลวงปู่ที่บอกแต่ผมเขียนเองคือเขียนหลับตาเขียน ก็จะเป็นแบบนี้ไม่ใช่ว่าออกแล้วไม่ใช่ว่าออกแล้วบอกสื่อไม่ใช่ ตั้งแต่ยังไม่ออกตั้งแต่น้ำตาลบ้านนามาทำนั่นแหละผมก็ให้กลับดูอย่างนี้แหละ ก็ถ้าได้ดูช่อง
โอ
อีกคนหนึ่งก็จะเห็นอยู่
้ ครับก็คือให้กลับแบบนี้ฝันให้กลับด้วย
กำให้กลับแบบนี้ครับ
อ๋อถ้าไม่กลับก็จะเป็น
46
46อ๋อถ้าไม่กลับก็เป็น 46เนาะ
ครับก็จะเป็นแบบนี้หรือออกงวดหน้าก็ไม่รู้ก็ต้องด
อ๋อต้อูงดูก่อนอ๋อถ้ามากลับปุ๊บนี่
เอาครับ ส่วนมากเลขผมจะมีได้วันนี้จะออกงวดหน้าก็เหมือนกันครับถ้ากลับอย่างนี้ก็เป็น977หรือ 971ครับ
977หรือ 971
ก็จะเป็นอย่างนี้แต่ไม่ใช่ว่าออกแล้วมาออกสื่อไม่ใช่คือออกแล้วแต่มาให้ดูรอบสอง
<laughs> จดไว้แล้ว
ครับจดไว้แล้วจดหลับตาจดตีสี่
อ๋อ
ฝันเห็นตีสี่ผมก็หลับตาเขียนถ้าผมลืมตาผมจะลืมเลขที่ท่านบอก
ต้องเขียนไว้ก่อน
ครับต้องเขียนไปก่อนพอตื่นเช้ามาก็ค่อยดูว่ามันถูกไหมเป็นเลขนี้ไหม
แสดงว่าท่านจะให้แล้วล่ะเดี๋ยวงวดนี้ได้ตามอีก
ครับ เลขเขียนไม่เหมือน ท่านจะเขียนอย่างนี้
คือฝันเหมือนหลวงปู่ให้แบบนี้เลย
ครับ แล้วถ้ากลับก็เป็นที่ออกแล้ว
ออกแล้วใช่ไหม
แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ก็111
111
ครับ ก็จะเป็นแบบนี้
แต่ถ้าเป็นดูอย่างหนึ่งก็เป็น666
ครับ63ครับ6เพราะ63ตัว
6โอ้63ตัวก็ 63
ครับ 63กับ93ก็จะเป็นอย่างนั้น ถ้าเลขหลวงปู่เลข6ไม่ใช่เลข6จะเป็นเลข9
หลวงปู่จะให้แบบนี้เลยวะ
ครับ
ปริศนาหลวงปู่ดูยากนั่นเนี่ย
ครับคือยาก
ถ้าดูอย่างนี้
ถ้าคนไม่เดินตามจริงๆก็จะไม่รู้
ตอนนั้นพี่ฝันยังไม่ฝันฝันหลังใช่ไหม
อันนี้ฝันเมื่อคืน
ฝันเมื่อคืนนี่
ครับ ท่านให้63ตัว
อ๋อถ้ามาแบบนี้โอ้แสดงว่าคนจะซื้อถูก <laughs> โอ้99นี่ เยอะมากเลย
เพิ่งมาไอ้ที่99มันออกแล้วอย่าไปคิดมันคือเอางวดนี้
เอางวดนี้นะฮะ
ครับ
ก็คือถ้านั่งนี้ก็คือ1 1 1 1ถ้าดูแบบนี้1 1แต่ถ้าดูแบบนี้6
ครับ ครับ แต่ในใจผม6 3ตัวก็คือ3แล้ว
6 3ตัวก็คือ 3
ครับ ครับ 6จับ6ไว้ก่อนแล้วก็ตีไป6
คือ3 6
3
จับ6ไว้ก่อนก็ตีไป3
ครับ ครับ
โอ้
ตอนงวดที่แล้วให้46แต่มันออก9แต่งวดนี้จะเอา6เอาจริงๆเลย6
โอ้เนาะงวดที่แล้ว
งวดที่แล้วก็จะเป็นอย่างนี้
เป็นยังไงนะครับเดี๋ยว
นี่ถ้าดูอย่างนี้ก็ 977 ที่ออก
977 ดู 977
ที่ออกกับน้ำตาลบ้านนาผมก็บอกว่าถ้าในใจผมว่า971 กับ977
971 กับ977
แต่ท่านบอกว่าให้ซื้อ46ก็จะเป็นอย่างนี้
ถ้าซื้อ46ก็เป็นอย่างนี้
ครับ
ให้กลับไปกลับมา
ครับ
โอ้เลขหลวงปู่นี่ดูยากเลยนะ
ครับเลขหลวงปู่ถ้า6เดี๋ยวก็จะเป็น9อาจจะดูอย่างนี้
ตัวนี้ตัวไหนคะคุณพี่
ครับผม
ตัวนี้มัน ตัวนี้
ตัวนี้ออกแล้วท่านให้ซื้อ46แต่ ไอ้ คุณน้ำตาลมาทำข่าวผมก็ให้กลับดูแต่มันออกมัน977ผมก็บอกว่า977กับ 9 6 3
เนี่ย6 3ตัวงวดใหม่เนี่ยงวดที่จะถึงจาก
แล้วคุณพี่ดูเป็นยังไงอ๋อ
ตัวแต่ ผมดูผมจะจับ6ไว้ตัวหนึ่งแล้วก็6 3ตัวคือเลข3
6
อืม
ครับ
6 6 6 6 3ตัวก็เป็นเลข3เนาะ
ครับ ถ้า6 3ตัวก็6 6 38
6 3 18
ก็จะตีเป็นอย่างนี้เลขหลวงปู่
แต่ถ้าตีอย่างนี้ถ้าไล่อย่างนี้ก็เป็น1 1เลยบ่
ครับ
1 1 1 3ตัวโอ้
หรือแล้วแต่ใครจะมองเห็นก็หลวงปู่จะตีอย่างนี้
แต่ถ้าจะกลับอย่างนี้ก็คงจะไม่ได้แล้วเนาะเพราะว่าออกไปแล้ว
ออกแล้วแล้วไม่ต้องเอาหรอกตัวนั้น
เอาถ้าออกมาอีกทำไงเนี่ย
ถ้าออกมาอีกก็ตีเป็น93
ตีโอตีเป็น 93เออเนาะ
93 93ตัว
93ตัว
อืม
ถ้า1ก็13
ถ้า1ก็ 1 3
ถ้าเลขไทยก็เป็น13ก็จะเป็นอย่างนี้
เราหมุนเอาใช่ไหมคุณพี่
ลองหมุนดูหมุนเอาฮะหลวงปู่6 3ตัว คุณพี่ฟันได้6 3ตัวเลย เคยได้โชคได้ลาภกับหลวงปู่ไหม
อืมก็ รู้สึกว่าเคยครั้งหนึ่งค่ะคุณพี่
อ๋อฟันยังไงถึงได้อะ
ไม่รู้วันนั้นมาไหว้แล้วก็เห็น50เฉยๆนะคะ
อ๋อก็เลยซื้อ
ค่ะก็เลยถูกเป็นจะเป็นเลขลาวนี่แหละค่ะ
อันนี้ผมเปิด F100 ให้เขาซื้อเลขฮานอยปกติ
อ๋อ
ก็น่าจะออกกี่ทุ่ม2 ทุ่มหรือทุ่มหนึ่ง ก็ส่งไปอุบลเมื่อกี้แต่ไม่รู้ถูกหรือเปล่าเพราะเรามองไม่เห็นเขาก็ธรรมดา
แต่เดี๋ยวนี้หนูนั้น เคยตั้งสัจจะไว้กับตัวเองว่าจะไม่ซื้อเลขไงคะทีนี้ก็เลยไม่ซื้อแต่ว่าขอเป็นลอตเตอรี่ถ้าอยากได้ก็คือ
ครับลอตเตอรี่ธรรมดาครับ
ขอให้เป็นลอตเตอรี่
ถ้าเป็นลอตเตอรี่ได้
<laughs> ค่ะจะไม่ซื้อเลขแล้วอะไรทำนองนี้นะพี่
ก็เหมือนผมเหมือนกันผมก็
ครับ
ไม่ซื้อแต่ฝันเวลาใครถามก็จะบอก ถ้าบุญบารมีได้กันก็ถูก
ค่ะ
ก็เหมือน46ที่ผมกลับก็971นั่นแหละแต่มันออก997
ตัวนี้มันก็สามารถที่จะเป็น63ได้เนาะ
ครับ 63กับ13
กับ13
ครับก็ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็เป็นหนึ่งไทย
หนึ่งไทยอ๋อ
ครับหนึ่งไทย
หนึ่งไทย
หนึ่งไทยก็ได้9ก็ได้
ค่ะ
ก็ตีเป็น3อย่าง ก็จะตีเป็น31กับ
อืม อ๋อ
91หรือ93
อืม
ครับ
ใช่
มันก็
18
ครับ
สเปซ
แต่ที่จริงผมอันนี้ผมจะให้63กับ13พอไม่ต้องเอาเยอะ
ค่ะ
ครับ13ก็คือ123 13กับ63พอไม่ต้องเอาเยอะ
13กับ63 เด็กบอกนี่คือเสียงบอก
เที่ยว เสียงมาเลย
เสียงไปไหนพี่ทัศน์ฝันเสียง
เสียงฝันได้ยินเสียงว่า999 9 3ตัว
ฝันว่า999
แต่ผมไม่ได้เขียนเพราะผม คือมันยังไม่ถึงก็เลยไม่ค่อยใส่ใจ
อืม
ถ้าไม่ถามผมก็ไม่บอกก็เลยมาเขียนให้ดูว่า6 เอ้ย9 9 3ตัวเนี่ยถ้ากลับก็จะเป็น เหมือนเลขหนึ่ง ครับเหมือนเลขหนึ่งไทย1 3ตัวก็คือ13 6 3ตัวก็คือ36 63
คุณพี่อยู่นี่เหรอคะ
ครับนี่สำนักของผม
นี่สำนักของคุณพี่
6 ปี7ปีแล้ว
อ๋อคุณพี่นอนอยู่นี่เลย
ครับนอนแบบนี้
ดูแลกระท่อมหลวงปู่
ครับ ก่อฟืนก่อไฟกลางดึกตี 1ตี 2ก็จะลุกขึ้น
คือไฟตรงนั้นไม่ดับ
ไม่ดับ ครับ ไม่ให้ดับ
ฝนตก
ฝนตกก็เอาสังกะสีแผ่นเดียว
อ๋อ
ครับมามุง
คือจะไม่ให้ดับใช่ไหมคะมีไฟแช็กไหมคะ
ไม่ให้ดับ ไฟแช็กมีไฟแช็กไหม
โอ้
มีไหมผมไม่
ตัวสำรวจ
ปิดเดี๋ยวก็ออกแล้ว
ครับ
งวดนี้
ก็เลย
เป็นเลขใหญ่หรือว่าเลขอะไรคะข้างใน
เลขลอตเตอรี่ครับส่วนมากผมก็ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่
สมมติจะออกลอตเตอรี่เนาะ
โอ้สาธุให้หนูถูก
ก็เหมือนเปิดฝา
ซื้อไว้ยัง
เหมือนเปิด
<laughs> เดี๋ยวจะไป
กำลังจะไปซื้อ
ฝาเอ็มรอยเนาะ
อ๋อ
กำลังจะไปซื้อ
ถ้าออกช่วงไฟไอ้211นะมันมาออกงวดหลัง
อืม
เปิดครั้งแรก521
ค่ะ
ฝันว่าได้21แต่มันไม่ออกเลยพอข้ามงวดมามันมาออก211ก็มาออก21กับ11โอ้ยผมว่าถ้าเลขอย่างนี้นี่ บอกเขาเขาด่าตายเลย
กลางคืนก็มีเหรอ
เยอะนี่กี่ทุ่มอ่ะ
ก่อน ถ้าก่อนโควิดตี 2ตี 3ตี 1ครับผมก็ต้องลุกเปิดไฟอันนี้เมื่อเดือนที่แล้วมาตี 4ผมก็ลุกเปิดไฟ เสียบไฟห้องน้ำ
เข้ามาแต่เช้า
กลับมาแต่เช้า เข้ามา ทำบุญถวายจังหันหลวงปู่
อืม
แต่เช้า
เพิ่นมีพระอาจารย์อยู่ที่นี่อยู่ไม่มี
ไม่มีครับ ตอนแรกก็มีหลวงตาเปาพอดีแกตัดขาก็เลยนอนอยู่โรงพยาบาลประมาณ3 เดือน 4 เดือนแล้ว ครับ ก็มีแต่หลวงปู่กับผมนี่แหละอยู่ตรงนี้
หลวงปู่สวง
ครับก็กล้วย ไอ้ 9 คืน
อืม
ครับ
ถ้าเราอยากจะขออะไรสักอย่างเนี่ยเราจะทำยังไงบ้างคะ
ก็ขอปากเปล่านี่แหละถ้ามีว่าวถ้าผมทำว่าวก็บูชาว่าวก็
ขอปากเปล่า
เขียนขอพรท่าน
อืม
ถ้าเราได้ก็มาถวายตัวใหญ่ ตัวใหญ่ก็คือการ สั่งให้ทำตัวเราช่วยทำบุญ 3,000 ผมก็ทำประมาณ 3,000 ให้ ก็เท่ากับช่วยทำบุญ
อืม
ถ้า
ค่ะ
3,000 นี้ถ้าทำที่บ้านไม่มีคนซื้อหรอกต้องทำที่นี่คือบูรณะตรงนี้
อืม
ไม่ใช่ว่าผมทำเอาเองไม่ใช่ ถ้าซื้อมาจากที่อื่น เขาก็จะทำเอาเอง
อืม
แต่ถ้าซื้อตรงนี้ถ้าบูชาตรงนี้ก็เท่ากับเราช่วยทำบุญ
ค่ะ
ครับ ก็ว่าวทุกตัวนี้ก็มีแต่การทำบุญทั้งนั้น
ค่ะ
ครับ
ถ้าหนูได้หนูก็จะมาถวายเหมือนกัน
ว่าวนี้เป็นว่าวตำนานของหลวงปู่ตั้งแต่ดั้งเดิม
ต้นฉบับเลยนะฮะ
อ๋อ
คือท่านทำเองวิ่งเองคือทำว่าวแบบนี้
ค่ะ
ว่าวสองห้องว่าวดุยๆ ปกติจะมีธนูข้างบนจะร้องอื้อหืออื้อ
อืม
อันนี้เขามาถวายเมื่อวาน
เมื่อวาน
วันที่ 4 วันที่4ก็มีร้อยตำรวจโทมังกรอินผิว
อืม ร้อยตำรวจโทมังกรอ๋อ
กับลูกหลาน ครับ ก็เขาว่าได้ อะไรสักอย่างนี่แหละแต่ก็เราก็ไม่กล้าถามเยอะ
อืม
ก็เข้ามาถวายหลวงปู่ อันนี้เขาก็ช่วยทำบุญ ครับ
ว่าวจนเต็มหมดเลยเนาะ
ครับ
อืม
ว่าถ้าไม่เก่าไม่แก่ก็ไม่มีที่เก็บหรอกผมจะจัดเป็นระเบียบถ้า
จะมาร่วมถวาย
เขาแขวนเองก็จะมีระเกะระกะทีนี้ผมก็ถ้าไว้ทางโน้นถ้าหาไม่เจอก็จะมาหาแถวนี้ ผมจะเก็บให้เป็นระเบียบ
อืม
ตั้งแต่เดิมมาเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ไม่มีทิ้งเลยใช่ไหม
ไม่มีทิ้ง
อ๋อ
นอกจากฉีกขาดก็จะเอาทิ้ง
อืม
ถ้าเป็นอย่างนี้ก็เก็บไว้อย่างนี้ไม่มีว่าเอาตัวนี้ไปทำใหม่ไม่มีจะทำไปตลอดแล้วก็ทำไปเรื่อยๆ ครับคือหลวงปู่ให้ทำไปเรื่อยๆคือเดินทีละก้าว
ค่ะ
ถ้าเราเดินหลายก้าวคือมันไม่เหมาะสม ครับก็เหมือนธุรกิจ อันนี้เราทำ สะพานบุญธรรม ครับ ก็ถ้าเอาเงินส่วนนี้ไปก็ซื้ออย่างซื้อผ้าซื้อกาว อะไรซื้อปืนยิงกาว กาว เล่มหนึ่งก็ประมาณ3 บาท กับผ้าก็ม้วนละ1,200หรือแล้วแต่จะซื้อได้หรือ 1,100ก็ได้แล้วแต่จะซื้อได้
อืม
เสียงมันเด็กบอกนี่คือเสียงบ่
เสียงมาเลย
เสียงไปไหนพี่ทัศน์ฝันเสียง
เสียงฝันได้ยินเสียงว่า9 9 9 9 3 ตัว
ฝันว่า999
แต่ผมไม่ได้เขียนว่าผม คือมันยังไม่ถึงก็เลยไม่ค่อยใส่ใจ
อืม
ถ้าไม่ถามผมก็ไม่บอกก็เลยมาเขียนให้ดูว่า6 เอ้ย9 9 3 ตัวเนี่ยถ้ากลับก็จะเป็น เหมือนเลขหนึ่ง ครับเหมือนเลขหนึ่งไทย1
อืม
3 ตัวก็คือ13 6 3ตัวก็คือ36 63
คุณพี่อยู่นี่เหรอคะ
ครับนี่สำนักของผม
นี่สำนักของคุณพี่
6 ปี7ปีแล้ว
อ๋อคุณพี่นอนอยู่นี่เลย
ครับนอนแบบนี้
ดูแลกระท่อมหลวงปู่
ครับ ก่อฟืนก่อไฟกลางดึกตี 1ตี 2ก็จะลุกขึ้น
คือไฟตรงนั้นไม่ดับ
ไม่ดับ ครับ ไม่ให้ดับ
ฝนตก
ฝนตกก็เอาสังกะสีแผ่นเดียว
อ๋อ
ครับมามุง
คือจะไม่ให้ดับใช่ไหม
ไม่ให้ดับ ไฟแช็กมีไฟแช็กไหม
โอ้
มีไหมผมไม่
คุณสำรวจ
ปิดเดี๋ยวก็ออกแล้ว
ครับ
งวดนี้
ก็เลย
เป็นเลขใหญ่หรือว่าเลขอะไรคะข้างใน
เลขลอตเตอรี่ครับส่วนมากผมจะลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่
สมมติจะออกลอตเตอรี่เนาะ
โอ้สาธุให้หนูถูก
ก็เหมือนเปิด